สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาพิจิกท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะมาฟังกันค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนหรือ 16-30 เมษายน ดวงชะตาของท่านช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคลิปนี้จะบอกทุกเรื่องให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและจะบอกด้วยนะคะว่าท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ ชาวราศีพิจิกทุกท่านคะมาฟังการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะท่านใดที่ทำงานประจำงานของท่านจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีดวงได้ทำงานใหม่ๆอาจจะเป็นการรับผิดชอบงานแทนใครบางคนก็ได้นั่นก็หมายความว่าท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะอาจจะเป็นเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องของการเงินค่ะข้อดีก็คือว่าไม่ว่าท่านนะคะจะทำงานอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จนะคะท่านใดที่กำลังวิตกกังวลใจเรื่องของการทำงานเพราะว่ากำลังมีงานบางอย่างที่ท่านพยายามแก้ไขอยู่แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะแก้ไขสำเร็จไหมท่านจะทำสำเร็จนะคะแก้ไขงานได้ งานสำเร็จมีข่าวดีเกิดขึ้นและที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะหากติดขัดมีปัญหาให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะคะเป็นช่วงที่ มีคนคอยช่วยเหลือฉะนั้นอย่าเหนื่อยคนเดียวนะคะชาวราศีพิจิกท่านต้องการขอความช่วยเหลือจากใครเรื่องอะไรท่านนึกถึงใครในเรื่องนั้นๆก็เข้าไปขอความช่วยเหลือเถอะค่ะจะประสบความสำเร็จมีคนช่วยแต่ท่านจะเอ่ยปากหรือไม่เท่านั้นเองนะคะได้รับข่าวดีเรื่องของการงานด้วยนะคะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่าน ได้รับความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนส่งเสริมฉะนั้นนะคะถ้าท่านอยากทำงานไหนในช่วงครึ่งเดือนหลังเข้าไปขอโอกาสของานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะสำเร็จท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ถ้าท่านอยากได้งานทำท่านใดที่ รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำถ้าท่านอยากได้งานทำให้ท่านติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้าคนที่เคยให้งานท่านทำ จะสำเร็จนะคะ เป็นอันว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังการงานของท่านยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดี มีคนให้การช่วยเหลือดี วาจาเด่นขอความช่วยเหลือจากใครมักจะประสบความสำเร็จทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมดีนะคะ ท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมีลูกน้องบริวารในช่วงครึ่งเดือนหลัง ลูกน้องบริวารหรือว่าคนในทีมคนในกลุ่มของท่านจะให้การช่วยเหลือดีค่ะเป็น พูดคุยอะไรก็ถือว่าไม่ค่อยมีความขัดแย้งการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะ ราบรื่นนะคะมีความสำเร็จเกิดขึ้น มีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะทำอะไรให้ลงมือทำได้เลยนะคะ อยากจะขอความช่วยเหลือจากใคร อยากจะได้งาน หรือตั้งใจว่าจะทำอะไรก็ตามทำได้เลยค่ะจะสำเร็จในช่วงครึ่งเดือนหลัง และที่สำคัญจะมีคำว่าใหม่ๆเกิดขึ้นมีคำว่าโชคลาภเกิดขึ้นในเรื่องของการงานที่ผ่านมาถ้าท่านคุยอะไรเอาไว้และกำลังรอคอยข่าวกำลังรอคอยคำตอบท่านจะได้รับข่าวนั้นๆจะได้รับคำตอบและเป็นคำตอบที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเป็นช่วงที่การเงินยังคงลื่นไหลดี ถือว่าเงินเข้ามาดี มีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองเจรจาขอความช่วยเหลือจากใครมักจะสำเร็จเพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลืออาจจะมีใครบางคนภายในครอบครัว ช่วยเหลือ support แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายค่านั่นค่านี่กับท่านนะคะถือว่าการเงินยังคงหมุนเงินได้ แต่ว่าจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองนะคะโดยเฉพาะคนที่ท่านรู้จักคนที่ท่านสนิทสนมอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นลูกน้องบริวารหรือไม่ก็ คนในครอบครัวหรือถ้าเขาไม่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือท่านก็จะได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือใครบางคนเรื่องของการเงินนะคะท่านจะหมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ออกงานสังคมหมดเงินไปกับการนัด คุยนัดเจอผู้คนนะคะมันจะเป็นลักษณะนี้นะ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าหมุนเงินได้รายจ่ายยังคงเป็นรายจ่ายปกติที่ท่านต้องจ่ายนะคะก็เป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในครอบครัว รายจ่ายด่วนๆยังไม่มีเข้ามาจะมีก็คือว่าจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะ ช่วยหรือไม่เท่านั้นเองถามว่าท่านสามารถช่วยได้ไหม เอาเข้าจริงๆท่านจะช่วยนะเพราะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีเมตตานะคะ ใครทำให้เจ็บท่านไม่ค่อยจำหรอก ท่านจะรู้แค่ว่าถ้ามีใครเดือดร้อนเข้ามา ท่าน ช่วยเหลือได้ท่านก็พร้อมที่จะช่วยนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะผลักไสคนอื่นนะคนเดือดร้อนมามักจะสมหวังกลับไปทีนี้ก็อยากจะให้ท่านนะคะ พยายามดูนิดนึงว่าคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนั้น เขาไว้ใจได้ไหมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าท่านจะเจอใครบางคนนะคะ ทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจ อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือไม่ก็การเงินก็ได้มีใครบางคนที่ท่านไม่อยากเจอเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังถ้าจะได้เจอคนที่ไม่อยากเจออาจจะมีคนที่ท่านไม่อยากจะช่วยเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านก็ได้มันจะเป็นลักษณะนี้คือพูดง่ายๆมีเรื่องอึดอัดใจเล็กๆน้อยๆทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะช่วยหรือไม่ช่วยเท่านั้นเองนะคะเตรียมตัวได้เลยนะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอนหรือท่านอาจจะอาสาช่วยเหลือเขาเองก็ได้อาจจะเป็นในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนที่ท่านรักและเคารพอาจจะเป็นในรูปแบบนี้ก็ได้หรือ ท่านอาจจะตั้งใจว่าจะซื้อข้าวของเครื่องใช้ให้กับใครบางคนที่ท่านรักเคารพที่ท่านรู้จักก็เป็นไปได้มีรูปแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะถ้าเขาไม่เข้ามาขอความช่วยเหลือท่านก็จะช่วยเหลือเขาเองนั่นเองค่ะคือพูดได้ง่ายเป็นที่พึ่งของคนในครอบครัวเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีใจเมตตานะ เป็นคนที่รักลูกน้องรักเพื่อนฝูงใครเดือดร้อนมาท่านก็พร้อมที่จะโอบอุ้มพร้อมที่จะช่วยนะคะ ส่วนทางด้านความรักของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังสำหรับคนโสดใช่ไหมคะความรักในคนโสด ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้น ความรักในคนโสด สำหรับท่านใดที่มีคนคุยอยู่นะมันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ย ท่านกำลังท่านกับคนที่ท่านคุยอยู่อ่ะ กำลังเข้าใจผิดอะไรบางอย่างเขาอาจจะทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมให้ใจไปแล้วเขาไม่ค่อยให้ใจมันเหมือนกับว่ามีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่อ่ะ ถ้าเป็นไปได้ให้เปิดใจพูดคุยนะคะอย่าคิดเองเออเองนะเพราะว่าท่านกำลังวิตกกังวลใจกระวนกระวายใจอยู่กับคนที่ท่านคุยด้วยอยู่นะ ฉะนั้นอย่าคิดไปเองนะคะ ถามเขาได้นะค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะคะดีกว่าท่านมานั่งวิตกกังวลใจคิดเองเออเองนะมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดก็ได้หรือถ้าท่านไม่อยากอีกมุมนึงนะท่านอาจจะอยู่นิ่งๆเพื่อคิดทบทวน ในช่วงที่ผ่านมาแล้วท่านกำลังจะ มีคำตอบให้กับตัวเองว่าตกลงแล้ว ท่านอยากจะคบต่อ อยากจะคุยต่อหรือท่านอยากจะหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้จะมีลักษณะนี้ด้วยสำหรับคนโสดจริงๆเป็นช่วงที่ท่านนะคะจะมีความสุขที่ได้อยู่กับคนในครอบครัวญาติพี่น้องได้อยู่กับเพื่อนได้ อยู่กับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานานนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่า แต่งงานแล้วเป็นช่วงที่ท่านและคู่ค่อนข้างมีความสุขท่านจะได้ช่วยเหลือคู่ครองด้วยนะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรืออาจจะได้ให้คำปรึกษาคู่ครองไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าใจเย็นนิดนึงนะคะช่วงนี้ ระวังคำพูดนะ เพราะว่าท่านเองก็ค่อนข้างที่จะปากไวเวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองบางครั้งคู่ครองของชาวราศีพิจิกก็เป็นคนที่ชอบแกล้งชอบแหย่นะคะท่านอยู่ดีๆก็ชอบแกล้งให้ท่านหงุดหงิดโมโหแล้วมีความสุขอะไรประมาณนี้ก็มีนะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะระมัดระวังคำพูดชีวิตคู่ไม่มีปัญหานะค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยล่ะเป็นไปได้ดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะแล้วทีนี้มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างสุขภาพของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นยังไงบ้าง สุขภาพในช่วงครึ่งเดือนหลังสำหรับชาวราศีพิจิกไม่มีปัญหานะคะแต่ระมัดระวังอาการปวดหัวความเครียดสะสมปวดหัวบ่อย ระวังความดันกำเริบระวังไมเกรนกำเริบเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าหากท่านมีความรู้สึกว่าท่านปล่อยวางได้ไม่คิดเยอะไม่คิดมากก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ดีนะคะ สุขภาพยังคงแข็งแรงดีนะคะจะเจ็บป่วยก็ตามที่ได้บอกมาเลยค่ะมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลัง แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะทำกับอะไรก็ได้ถ้าท่านตั้งใจว่าอยากจะทำบุญเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะขึ้นอยู่กับท่านความตั้งใจของท่านมากกว่า ทำบุญกับอะไรก็ได้นะคะแต่แนะนำให้หาโอกาสทำบุญบ่อยๆจะเป็นการเสริมดวงที่ดีสำหรับท่านเลยทีเดียวละท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ทางด้านโชคลาภของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังมีโชคมีลาภนะคะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น แต่ว่าโชคลาภจะมาในรูปแบบใดเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าท่านจะมีข่าวดีทั้งสองอย่างนะดูแล้วจะมีทั้งเรื่องของการงานและการเงินทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านจะได้มาในรูปแบบใดเท่านั้นเองนะคะมีคำว่าได้เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังมีคำว่าข่าวดีเกิดขึ้นค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอ ก็พอนะคะอย่าเสี่ยงเยอะนะขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้ท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ